หมุนปุ๊บมีติดแล้วมีเสียงด้วยนะครับ ตึกดังตึกปั๊มดิสขยับด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ ก็พบกับผมช่างนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างนัทนะครับ ก็มา รีวิว การแก้ไขปัญหานะครับล้อคันนี้นะครับมีอาการสกูปปี้นิวนะครับคันนี้มีอาการนะครับ ก็คือล้อจะติดขัดแล้วมีเสียงเวลาขับนะครับ จานดิสร้อนนะครับ จานดิสร้อนมากเลยเวลาเสียขับจะมีเสียงดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ แล้วก็ล้อฝืดนะครับ แล้วก็มาดูกัน นะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องลองหมุนล้อดูก่อนนะครับ ว่ามันจะหมุนคล่องหรือเปล่าว่ามีอะไรบิดเบี้ยวหรือเปล่า มีอะไรเสียหรือเปล่านะครับ เป็นสกูปปี้นะครับ เป็นรถสกูปปี้นะครับเราไปดูชัดๆใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเราก็ลองดูที่ล้อหน้าเลยนะครับ ยกมันขึ้นนะครับ ตั้งกับตั้งคู่ยกขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนดูฮะ จะมีช่วงฝืดช่วงติดอยู่นะครับ หมุนปุ๊บมีติดแล้วมีเสียงด้วยนะครับ ตึกดังตึกปั๊มดิสขยับด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองถอดปั๊มดิสกันดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ลองถอดปั๊มดิสก่อนเลยง่ายๆนะครับ ที่เบอร์8ถอดน็อตเบอร์8ก่อนนะครับ ให้ผ้าเบรกมันหลุดออกมาเลยนะครับ คันนี้จานดิสก็จะลายมีรอยลายๆขูดๆเหมือนผ้าเบรกหมดถึงเหล็กนะครับ มันจะขูด ขูดขูดขูดจานดิส จนทำให้จานดิสเป็นรอยนะครับ พอจานดิสเป็นรอยมันก็จะกินผ้าเบรกทำให้ผ้าเบรกหมดเร็วนะครับ อาการเบรกก็จะไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเราถอดปั๊มดิสออกมานะครับ ผ้าเบรกหลุดออกมา ตัวนี้ต้องหลุดออกนะครับ เอ้า รู้สึกว่าตัวขาแป้นยึดเบรกนี่จะติดแน่นมากนะครับ เพราะว่าปกตินี่มันจะต้อง แบบถอดออกมาง่ายๆ ขยับเข้าออกได้ง่ายนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุก็คือตัวนี้นะครับ ที่ทำให้เกิดเสียงดัง และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็คือจานดิสรู้สึกว่ามันจะคดนะครับ คด ระดับหนึ่งนะครับ เยอะเยอะอยู่นะครับ ดูจากด้วยตานี่ก็คือเยอะอยู่พอดีนะฮะ เราจะต้องทำการ ถอดตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเคาะออกมาได้ก็ ถ้าเคาะออกมาง่ายนี่ก็โอเคนะครับ ถ้าเคาะไม่ออกนี่ก็ ยากกว่าอีก ใช้ตัวทีของเราเนี่ยนะเคาะออกเลย เอาแล้วนะครับ ว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งนะเราจะต้องถอดออกมาแล้วก็ ทาจระบีตรงสลักตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันฝืด นะครับต้องให้มันขยับเข้าออกได้แบบง่ายดายอิสระ โอเค ถอดมาแล้วต้องทำความสะอาดสักหน่อย กระดาษทรายขัด มันจะมีเศษดินอยู่นะครับ กระดาษทรายขัดได้เลยนะครับ กระดาษทรายขัดผ้าเช็ดออกนะครับ แล้วก็ทาจระบีนะฮะทำให้มันคล่องที่สุดนะครับ นะครับ เราขัดแล้วเราก็เช็ดออกเลยนะครับ เช็ดออกให้มันสะอาดพอสมควรนะครับแล้วก็ ทาจระบี ทาตรงนี้นะครับ2ตัวเลยนะครับ ทาเสร็จแล้วก็ลองใส่ดูนะให้มันเข้าออกง่ายๆปั๊มเบรกร้อนเลยนะครับ ทำงานหนักเนี่ยมันจะเข้าออกง่ายๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่ต้องออกแรงนะครับ เข้าออกง่ายมากครับ ปึ๊บปึ๊บต้องมีอิสระในการทำงานของมันนะครับ แล้วก็ลูกสูบปั๊มเบรกนะครับก็ฉีดสเปรย์ซะหน่อยนะครับ ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับล้างเป็นการล้างดินออก นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบตัวนี้ก่อน แป้นปั๊มยึดเบรก ใส่ผ้าเบรกเข้าไป รู้สึกว่าจะใส่ยากละเราต้องดันลูกสูบเข้าไปก่อนนะครับ การใส่ผ้าเบรกเนี่ยต้องดันลูกสูบเข้าก่อน รู้สึกว่าแน่นนิดนึงมันจะแน่นนะครับ ถ้ามันแน่นก็ใช้วิธีการ ไขควงแบนหรือเหล็กงัดยางนะงัดลงไปนะอย่างนี้นะครับ ดันเจ้าลงไป ปึ๊บแค่นี้ก็ลงไปแล้วครับง่ายๆไม่ต้องใช้แรงเยอะ ใส่แป้นนี่ไว้แป้นผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกตัวที่หนึ่ง ใส่เข้าไป ให้ตรงร่องนะครับ ผ้าเบรกตัวที่สอง อยู่นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยครับเหลือแต่ขันให้แน่นหมุนให้แน่นนะครับ การที่หมุนให้แน่นนี่ก็ต้องจับใส่กับโช้คก่อนยึดน็อตก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคพอยึดแล้วเราก็ใช้ตัวทีขันให้แน่นนะครับ มันจะแน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็ยึดน็อตเบอร์12นะครับ แล้วก็กำเบรกนะครับ ลองกำเบรกดูนะครับ เบรกทำงานโอเคก็อยู่แล้วเบรกอยู่แล้วก็ลองหมุนดู จะดังเหมือนเดิมไหม โอเคเสียงเริ่มดีขึ้นแล้วครับ เสียงเงียบลงแล้วแต่ก็เหลือจานดิสเบรกนะครับที่ยังคดอยู่นะครับ โอเคต่อไปเราก็เปลี่ยนจานดิสนะครับเปลี่ยนจานดิสเบรก ที่มีอาการ ไม่เรียบแล้วลายแล้วนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับมันจะรอยมีรอยหยาบๆแล้วครับไม่เรียบปกติมันต้องเรียบนะครับจานดิส เราก็จะถอดเปลี่ยนก็มาดูการถอดนะครับ การถอดน็อตพวกนี้นะครับต้องมีวิธีกันนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าถอดไม่เป็นนี่ หัวน็อตมันจะหวานจะเสียนะครับแล้วก็ถอดไม่ออกเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ถอดล้อถอดน็อตออกนะครับ นี่นะครับจานดิสล้อก็ถอดออกมาแล้วครับตัดภาพมาอย่างตอนถอดล้อเลยนะครับดูสภาพจานดิส ทั้งสองตัวนะครับนี่ดูความเนียนของมันนะของใหม่มันจะผิวจะเนียนกว่านะครับแต่ของเก่ามันจะเป็นรอยมาแล้วนะครับ แล้วก็มันจะคดๆหน่อยจานดิสคดเหมือนอาการโดนกระแทกโดนชนหรือเปล่า จะคดทำให้เบรก เวลากำเบรกแล้วมือเบรกมันจะสั่นที่มือเรานะครับ แล้วก็เบรกอยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนน็อต ถอดน็อตนะครับก็คือเราควรที่จะเคาะหัวน็อตก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้น็อตคลายตัวนะฮะ เกลียวน็อตพวกนี้เขาจะทำมันแน่นมากเลยนะเราต้องเคาะให้มันคลายตัวก่อน โอเคนะครับ น่าจะคลายตัวพอสมควรนะครับ เวลาขันน็อตก็ต้องค่อยๆรอดูนะฮะว่ามันจะออกง่ายไหม ถ้าออกยากก็อย่าเพิ่งฝืนออกแรงนะเวลาทดแรง เครื่องมือใช้ทดแรงก็คือใช้สอดเข้าไปในหกเหลี่ยม หมุนออกนะครับลองดูดิ ออกง่ายครับ ตัวที่สองออกง่ายครับ ตัวที่สามออกครับ ตัวที่สี่ออกครับโอ้โหออกง่ายครับ ตัวนี้ออกง่าย ว่าบางคันนี้จะแน่นมากเลยนะ แน่นมากพอเราฝืนไปขันแรงแล้วนี่หัวน็อตมันเสียนะ ยิ่งใช้เวลานานกว่าเดิมนะในการเอาน็อตออก อาจจะต้องเชื่อม ใช้ตู้เชื่อมเชื่อมน็อตหัวน็อตออก กินเวลาเยอะไปอีกนะครับ โอเคเราก็หมุนน็อตออก ง่ายมากครับเปลี่ยน แต่ตอนยากอยู่ที่ตอนขันน็อตหมุนน็อตออกนี่นะ ออกมาครับแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ หันลายเดียวกันนะครับ ประกอบน็อตกลับไป หมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไป เวลาขันให้แน่นก็ขันแบบตรงข้ามกันนะครับให้มันลงเสมอๆกัน หมุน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 ลงไปครับ โอเคลงสนิทแล้วเราก็หมุนให้แน่นนะครับ โดยใช้ เครื่องทุ่นแรงนิดนึงไขควงสอดเข้าไป ทดแรงเรานะครับ หมุนอีกตรงข้ามกันนะครับ เราก็ค่อยๆล็อกแน่นๆข้ามไปข้ามมานะครับเรื่อยๆยังไม่ต้องให้มัน แน่นแบบแรงๆทีเดียวนะ สลับไปข้ามไปข้ามมาแน่นพอเต็มที่แล้วก็ โอเคใช้ได้นะครับ ประกอบกลับได้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับแล้วก็ประกอบเข้าล้อเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เหมือนเดิม ไม่ยากครับไม่ยาก ประกอบเสร็จแล้วก็ลองทดลองดูนะครับ กระปุกไม้ครับอย่าลืม อะไรไม่ได้นะครับ เพลาก็สอดข้างซ้ายข้างขวาก็ได้นะ ตามถนัด ใส่น็อตเพลาเข้าไปนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ โอเคครับแล้วก็ย้ำทุกตัวทีเดียว เบอร์8นะครับ โอเคแล้วก็ยอง ก็ต้อง ทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าเบรกหรือถอดล้อเนี่ยเราก็ต้องย้ำเบรกทุกครั้งนะครับกำเบรกทุกครั้ง ก่อนปล่อยรถหรือว่าลองรถเนี่ยต้องกำเบรกทุกครั้งนะให้มันอยู่นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ลองหมุนล้อดูนะครับ ปั๊บ คล่องตัวนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปแล้ว แล้วก็เหลือทดสอบลองขี่นะครับ การใช้งานจริง แค่ลองไม่ได้ครับต้องลองขี่ด้วย มาแล้วไปแล้ว ทดสอบเสียงนะครับ เบรกมือไว้ใช้ได้ไหม มาแล้วครับมาแล้ว เสียงเบรกใช้ได้นะครับ ผ่านนะครับเบรก เป็นไงครับอยู่ไหมครับ อยู่นะครับโอ้ใช้ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับในเรื่องของการเช็คล้อหน้านะครับว่าเกิดจากเสียงดังเกิดจากอะไรนะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับการแก้ไขปัญหานะการตรวจหาปัญหานะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ถ้ามีสาระอะไรใหม่ๆช่างนัทก็จะนำมาฝากกันอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ